เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับ CaptainCharisma เช่นเคยครับ กับเกม Bomberman ภาคสอง นี่เป็นเกมคลาสสิกอีกเกมหนึ่งนะครับผม เราก็มาเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่า อย่ารีรอครับ วางระเบิดนี่ ว้ายเกือบโดนครับ อืม เดี๋ยวกูไปฆ่ามึงนะ รอก่อน รอก่อนครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เย่ลูกไฟครับ ผู้อ้าย อัลติเมท ดากอนนี่ ระเบิดไปแล้วครับ เสร็จไปหนึ่งตัว เบ้งครับ ตาม ตาม นี่ครับ ตามไปแล้ว ตาม เกิดเป็นโกโก้ครั้น ไปซะ นี่ นั่นแหละ โอ้ สองตัวแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งไม่รอดแน่มึง อุ้ย โอ้ย เย้ย โดนก่อนทั้งนั้นเลยสัส โอ้ พลาดได้ไงเนี่ย เพิ่งจะด่านแรกเองนะเนี่ย แม่งวางระเบิดทีเดียวสองอันไม่ได้ครับ ว้าย โดนระเบิดตัวเอง สัส อะไรวะ แม่ง โอ้ ส้นตีนมาก อาย เฮ้ย แล้วอย่างนี้จะเล่นยังไงวะ แม่งเล่นระเบิดทีเดียวแม่ง เสือกไปเก็บไอเทมระเบิดไฟจะได้นะสัตว์ บูม ได้แล้ว อ่า อืม โดนเลย โดนใบเบยครับ โดนใบเบยอะ ตาย บูม ตายได้ครับ สองตัว แล้วเหลือชีวิตสุดท้ายครับ ใช้คุ้มค่า คือเออ ชามีสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลอ่ะ ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา เร็วๆสิเร็วๆนี่ ตูมเกิดเป็นโกโก้คันครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูครับ เปิดประตู เราต้องดูครับเราต้องระเบิดไอ้ปุ่มเนี้ยไอ้ปุ่มเนี้ยมันจะได้เปิดประตูให้เราครับ เข้าไปแล้วยิ้มครับเย่เย่เย่สำเร็จแล้วครับ เข้าไปต่อเลยครับกับ stage ที่สอง สตาร์ท ได้ หลายคนคงเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับผม เพราะมันเป็นเกมโคตรจะเก่าเลยนะเนี่ย เอ็มโอ้ ระเบิดกระจาย อา อาอีเวน เอาระเบิดไปกินน่ะนี่แน่ ทูม อลังการเหลือเกิน อ้าวไอ้สัตว์ไม่เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ นั่นแหละโดนตูม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะอืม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 โอ้นี่ โดนระเบิดไปซะนี่นะ ไอ้ ตูม เปิดประตูก่อนเปิดประตูเปิดประตู ตูม ประตูยังไม่เปิดครับ อือหือตายเองครับเหี้ยกูไม่รู้ โอ้เริ่มใหม่ครับ มันไม่ได้หรอกครับเพิ่งเล่นแป๊บเดียวตายหาแล้ว ครับเมื่อกี้เพิ่งชินครับเอาใหม่ครับขอโทษด้วยครับ ขออภัยในความกาก เกือบโดน ตั้มอะไรโดนไปแล้ว บูม ไปเก็บระเบิดเก็บระเบิดเก็บระเบิด ไอ้พลังลูกไฟ ลูกไฟครับ เออเออโอ้ย นึกว่าไม่รอด อุ้ยอูด ตูมนี่คือมหาการการระเบิด มหากาพย์การระเบิด ตูม อืมมึงเอาไปเลยล้ บางๆนี่แน่ อ่าเปิดประตูเย่ เย่ เอ้ยเอ้ยสัตว์เออ ขังตัวเองซะงั้นนะ แม่ง อะไรวะ ชักจะพลาดบ่อยแล้วนะเนี่ยนะ ชักจะพลาดบ่อยแล้ว อืมเกือบโดน ตืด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  อ้าว โหรีบเดินเกินไปครับโดนเลย โอ้ยเล่นเยอะแยะไม่ได้แล้ว นี่แน่อืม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 อ่า เอ้ย ชักใจเครียดแล้วอ่ะเอาจริงแล้วครับเดี๋ยวเราไปผมเอาจริงแล้ว นี่เอาจริงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นี่ อืม เบ้งเบ้งเบ้งโอ้ยสามไอเทมครับ แดกกันอิ่มอ่ะทีเนี้ยฮะ แม่มี slow motion นะอิสระ อิสระ มี slow motion ด้วยอิสระ บุ้งตายห่าไปซะ สัตว์เอาน้อยหน่าไปกิน ไม่ใช่ เอส เอฟ ครับสัตว์ ไม่เป็นไรไปต่อ เปียดบ่ม เบิด ปูม เกิดเป็นโกโก้ครันช์ ไอ้โอ้ยหลบไม่ทัน ลืมครับ โอ้ โอ้ยต่อไปผมเอาจริงจริงจริงละ ชอบลืมครับไอ้ตรงระเบิดยาวเมื่อกี้ คราวนี้เราจะไปแบบดิจิตอลดิจิตอลครับ เราแบบดิจิตอลดิจิตอล เราแบบดิจิ อ่า นี่แน่เอาน้อยหนาไปกินน่ะนี่แน่ เป่งสัสไม่มีไอเทมให้กูเก็บเลยอ่า สัส มึงไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งหลบลงล่างไอ้เหี้ย อืมยัดเข้าไป เหี้ย สัตว์ทำไมตัวนี้มันฆ่ายากจังวะนั่นแหละนั่นแหละ บุ้มไอ้สัตว์ กูหนีลงล่างแล้ว อือหือ ไม่มีได้กูเก็บเลย ชิบหองแล้ว สัตว์เลย หลบแบบดิจิตอลมาได้ครับ แล้วก็หลบหลบ บูมบูมบูมครับ ตั้งระเบิดไว้ครับ เบ้ง นึกว่าจะโดนระเบิดตัวเองใช่แล้วโอ้ แมว โอ้ ตุ้มโดนโดนไอ้สัตว์ว้า เออเออเง่เง่ ถามว่าด่านนี้ว้ายเย้ยเครียดแล้วครับ ทำไมกูกรากได้ขนาดนี้วะเนี่ยนะ โอ้ จะตายในกระดาษแรกแล้วเลย ไปครับเบงเบงเบง ตูม ตูมตามตามระเบิดตามระเบิดตาม ไปต่อครับ ฉันยังอยู่ฉันยังไม่ตาย เป้ง เรานี้เราได้ระเบิดมาแล้วฮ่าฮ่า นี่แน่อีตัวหิน ไอ้สัตว์ แม่งกลับมาตายไงวะ นี่ไงล่ะไอ้ รอบนี้กูเทพแล้ว ที่แล้วแค่อ่อนให้เว้ย ไม่รู้หรือไง ไม่เร็วๆสิเดี๋ยวมันเกิดใหม่อี ตามผ่านนะครับเนี่ย งั้นผมขอจบการแคสเกม Bomberman ภาคสองไว้แค่ ภาคสี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ด่านสักหน่อย โอเคครับ โชคดีทุกคน